ขอเสียงต้อนรับคุณตูน เอลี่แบคโคบาค่ะ
กินข้าวคนเดียวแล้วมองคนอื่นแล้วถามตัวเองว่าทำไมชีวิตหนูอะ ถึงไม่มีแฟน สุดท้ายก็มีวันวาเลนไทน์ก็อยู่บ้านค่ะ
กินอะไรก็ได้
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียก็พบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปกินอะไรก็ได้กับพี่ลูกตูน จะบอกว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ ทุกคนก็แบบชอบกินคนละอย่างกันเลย แล้วก็แบบคำตอบคำถามอะไรเงี้ย รู้สึกว่าคำถามที่ถามไปอะคำตอบที่ได้มาค่อนข้างเซอร์ไพรส์แบบทุก EP เลยนะคะ ซึ่งชีบอกตลอดว่าชีกินง่าย กินง่ายกินอยู่ง่ายนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะกินยากมาก หมูปลาร้า
พี่นุ่นไม่รู้ซะแล้วว่าหนูคือเซียนปลาร้าแต่ว่าไม่กินปลาร้าในส้มตำเลย
ซึ่งอยากรู้เหมือนกันว่าวันนี้ชีจะพาไปกินอะไรนะคะ แต่ว่าทุกมื้อที่กินกับเยตูคือกินจุกกินหนักมากนะคะ ก่อนไปเราก็เลยต้องกินตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะคะเป็นโบมิ BB Shot Bio นะ B&B คืออะไรก็คือ Block Burn นั่นเองทุกคน เขาจะมีสารสกัดในที่ช่วยในเรื่องของการบล็อกแล้วก็ burn นะคะ คือง่ายมากๆเลยวิธีการกินฉีกซองนะคะ แล้วก็กรอกปากได้เลย คือนู่นอะกินตั้งแต่ได้ลองชิมตั้งแต่ไปซานโตรินีแล้วแหละ กินหนักทุกมื้อนะคะ ก็ไปเที่ยวอ่ะ นุ่นแบบเวลาไปเที่ยวชอบปล่อยใจแบบกินเยอะใช่ปะก็ลองตัวนี้ไปแล้ว จะบอกว่าชอบรสชาติมากนะคะ รสชาติอ่ะ คือเคยบอกใน vlog ว่าเหมือนพริกเกลือ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังคิดว่าเหมือนพริกเกลือ คือแบบมันจี๊ดจ๊าดอะแต่ว่าไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นกินได้ ไม่ได้เผ็ดขนาดที่แบบเหมือนกรอกพริกเกลือเข้าปากนะคะ ก็จะเป็นออกเปรี้ยวๆแซ่บๆ แล้วก็ง่ายมากๆนะคะ พอกรอกเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็เคี้ยวก่อนกลืน แล้วก็ดื่มน้ำตามได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะไม่มีน้ำตาลเลยนะ เป็นเบาหวานก็กินได้นะคะ จะบอกว่าดูส่วนผสมหลังกล่องแล้วนะคะ ก็คือเขาใช้สารให้ความหวานนะคะ INS
951 INS 955 INS 968 นะคะ
ก็คือไม่มีน้ำตาลเลย แค่นี้ก็พร้อมจะไปจัดมื้อหนักกับพี่ลูกตูนแล้วจ้า โอเคปะ แกว่าชีจะพาไปกินอะไร
ข้าวไข่เจียวที่บ้าน
โอเคจบ เริ่ม ข้าวไข่เจียวว่าข้าวไข่เจียว ฉันสู้ไม่ถอยอยู่แล้ว ฉันกินโบมีไปแล้ว
กินอะไรก็ได้
อามาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไก่ทองเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่คุณพี่ลูกตูนเลือก โอ้โห เลือกร้านผู้ดีมากเลยอะแสดงว่าต้องเดินเข้ามาแบบมาดผู้ดีผู้ดีแล้วนะ โอเค ขอเสียงต้อนรับคุณตูน เอลี่แบคโคบาค่ะ แกเกินไปมาก
ฉันมันไก่ไง
ก็เลยต้องกินไก่ทองเหรอ
ใช่
อันเนี้ยคือแกเลือกเอง
ค่ะ
แล้วแกบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านโปรดแกมากแกชอบประทับใจอะไรคุณไก่ทอง
ฉันประทับใจตรงที่ว่าคือเมนู
อืม
ที่ใส่ทอดกระเทียมเนี่ยคือเน้นกระเทียม
อ่า อ๋อแกชอบกินกระเทียมทอด
กระเทียมมันเยอะดีสะใจแล้วก็อยู่ตรงหน้าบ้านหนูสามารถสั่งกินได้ทุกวันเพราะมีบริการทั้งทางนู้นและทางนี้นะคะสำหรับใครสนใจติดต่อได้ทางด้านล่างนี้ค่ะ
อ่า อ่า เออ อ่า เออไม่ใช่อะไรนะพี่ลูกตูนบอกกินได้ทุกวันแก
ทำไม
แพงเลย
เอ้าหรอไม่รู้อะค่ะ
ราคาสูง
พอดี
ลูกคุณหนู
พอดีแฟนรวย
อุ๊ย
รอเล่นไม่ได้กินทุกวันก็จะแบบว่าวันไหนที่อยากกินแบบนานๆที่นึกถึงอะก็จะนึกถึงไก่ทอง
อืม ไม่แต่ว่าอันเนี้ยคือมือพิเศษคือฉ่ำนะ
ใช่เวลามื้อพิเศษหรือว่าวันเกิดเพื่อนอะไรเงี้ยก็จะมึงไก่ทองกัน่ไหม
ใช เพราะว่าร้านเนี้ยคือแต่ละเมนูคือพรีเมียม และอาหารไทยคืออร่อยมากทุกเมนูโอเคปะหิวแล้วแก
สุดๆ คือฉันชอบกินอาหารไทยไง
หิวแล้วหิวแล้วอย่าพูดเยอะ
ได้ ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะหิวโอ๊ย
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
กินอะไรก็ได้
คุณตูน
อะไรซะ
ก่อนกินข้าว
คืออย่าบอกใครนะ
อย่าบอกใคร
<laughs> ก็เป็นเคล็ดลับใช่ไหม
โบมิ B&B
ทำไมต้องกินก่อน
B&B BioS
เพราะทำไมต้องกินก่อน
มันช่วย block burn ช่วยเผาผลาญเป็นช็อตแบบ block burn
block burn แล้วมีอะไรที่ช่วย block ไหมล่ะปากหมาไหม
เพียว
<laughs> เมีย
เพียวอ่ะบล็อกเลย
กินยังไงแม่ใส่น้ำชงหรืออะไร
ไม่กรอกเข้าปากเลยอร่อยอร่อย
มันได้หรอ
ใช่รสชาติแบบเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆกุ๊กกุ๊กผลไม้
ระหว่างกินให้เคี้ยวแล้วก็กระพริบตาด้วย
เคี้ยวด้วยหรอ
กระพริบตาด้วย
เกี่ยวด้วยกับพริกตาด้วย อ่ะรสชาติเป็นไง ก็ไปเชื่ออีเพียวมัน
อืม
เปรี้ยวเลย
ส้มๆเปรี้ยวๆส้ม
เปรี้ยวๆเลยอร่อย
ๆอร่อยนะ
ช่วยทำให้หิวข้าวยิ่งกว่าเดิมด้วย
เวอร์
เพราะมันเปรี้ยวไงคือรสชาติเปรี้ยวมันกระตุ้นความอยากอาหาร
แกรู้ได้ไงอ่ะ
ฉันชอบกินเปรี้ยว
หรอจะเป็นสาวเปรี้ยวเหรอ
อยู่แล้วปะ
คือกินแล้วนี่นี้พอไปกินอาหารที่มันมีไขมันเยอะอะมันก็จะดักจับเหรอแม่
อ่า ใช่ช่วยบล็อกแล้วก็ burn ออก
คือช่วงนี้เราแบบว่ารักษาหุ่นกันอย่างเคร่งครัดเหมือนกันเนาะ
ใช่แกก็ผอมลงฉันก็ผอมลง
เกิดจากอะไรวะเพราะเรามีผัวปะ
ไม่เพราะว่าเราทำงานหนักเพราะไม่มีผัวค่ะ
ทำไมฉันทำงานหนักแม่ใจร้าย
เพราะว่าไม่มีผัว
ใจร้ายเหมือนยาก เธอฟังนะ ฉันมาทำให้หล่อนหมดตัว
รู้
หนูรอข้าวตอนเนี้ย คือหนูสั่งไม่เยอะหรอก อันที่หลักๆก็จะเป็นฟัวกากับไส้นึ่งอะไรประมาณเนี้ย
อืม
นอกนั้นก็แบบ complimentary เสริมมา
แล้วมาเวลามาเคยกินเยอะขนาดนี้ไหม
โอ้ไม่เคย ต่อให้มา3 คน4 คนก็ไม่เคยเยอะขนาดนี้ รอบนี้เยอะมาก เยอะจนน่าตกใจ
มากับใครอ่ะ
นบลัก
อยู่แล้วปะ
ในนี้มีกุ้งป้าหนูเริ่มคันคอแล้ว
อร่อยมากเลยอ่ะ
อันไหน
ทุกอย่าง
ภาพรวมเนาะ
ภาพรวม
อยากเริ่มจากบาจ่างเหมือนกัน หนูหยิบมาให้หน่อย
กินเลย
เอากินเลยเหรอ
เริ่มกินได้เลย
ไม่มีคำถามอะไรเหรอรายการเนี้ย
ไม่มีเดี๋ยวกินก่อนให้กินก่อนแล้วค่อยถาม
<laughs> ถ้ากินจุกๆอิ่มๆแล้วไม่ตอบอ่ะ
ไม่ได้ต้องตอบ ไม่ตอบใจเอง
เออไม่ตอบตัวเองโอเค
ตอบทุกคำถามปะ
ตอบทุกคำถามสี่ได้เลย
มีแฟนไม่มีแฟน
ตอนนี้เหรอ ไม่มี
เปิดไอจีดิ
แล้วใน close friend คือ
แกจะรู้ได้ไงฉันเอาทุกคนออก close friend แล้ว ฉันเพิ่งตระหนักได้ว่า ฉันจะไม่แบ่งชนชั้นเพื่อน ทุกคนเป็นบึง <laughs> ฉันเพิ่งเอา
ฉันก็ไม่มี close friend แกฟังนะฉันไม่เคยมี close friend
ออกได้ประมาณแบบเดือนหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็แบบไม่ลง close friend แล้ว
ไม่แต่ฉันก็รู้สึกฉันเป็นคนที่ไม่มี close friend เลยอะถ้าเพื่อนเพื่อนแบบสังเกตอะอาจจะอยากเห็นซีนที่แบบฉันลง
เออ
close friend story อะไรเงี้ย
อืมคือไม่มี
จะไม่มีเลยอะแล้วคนก็จะคิดว่าแบบ
อืม อ้าวเย็นนุ่นไม่ได้ close friend ไม่มี
เฮ้ยกูไม่ได้อยู่ใน close friend หรออะไรเงี้ย
ไม่สำคัญหรอ
แต่จริงๆแล้วอยากให้ทุกคนรู้ไว้เลยว่าไม่มี close friend เลย
อืม หนูก็เพิ่งเอาออกได้ประมาณเนี่ยเดือนหนึ่งเพราะว่าไม่รู้
คือฉันอะไม่ได้ไม่แบ่งแยกเพื่อนนะแต่ฉันรู้สึกว่าแบบไม่มีความลับอะ
อืม
แล้วเมื่อก่อนที่ลูกตูนไม่กินปลาร้าไม่ใช่หรอเดี๋ยวนี้กินปลาร้าแล้ว
ใช่ ใช่
เพราะอะไร
อร่อยอ่ะเมื่อก่อนนี้คือ
อร่อยแล้วเหรอ
ก่อนนะเข้าวงการอีกนะไม่กินเลยเพราะว่า
ใช่เธอเคยบอกฉันว่าเธอไม่กินปลาร้า
แต่เป็นตอนเด็กๆคือแม่เขากินแล้วหนูรู้สึกว่าน้ำมันดูสกปรก ก็เลยไม่กินแต่พอได้กิน
อ่า อุ้ยสกปรกอีก
มันรู้สึกว่าแต่พอได้กินปุ๊บอ๋อสิ่งนี้แหละที่มันจะคลายความเครียดของเราออกไปหนูสามารถกินส้มตำปูปลาร้าได้คนเดียวหมดในหนึ่งจานได้อย่างเงี้ยแล้วซดน้ำ
อ่า อ่า ใครก็ทำได้ตู
อ๋อเหรอหนูนึกว่าหนูเป็นความสามารถพิเศษของหนูคนเดียว
ไม่ได้ Amazing แกอยาก Amazing ใช่ปะอีเพียว
อืม
สามารถกินส้มตำปูปลาร้าได้ไม่ใช่จานแต่เป็นจานเท่านี้
อืม <laughs>
คนเดียว
ไม่ยังไงนะถ่ายรายการพี่นุ่นเล่นโทรศัพท์ คืออยู่เกิน
ฟังนะนัดผู้ชายไว้
มึงมันทำผู้ชายไว้จริงๆคืออะไรอ่ะอ้าวแล้วรายการนะ
เขามีก็เกิดขึ้น ผู้ชายก็อยู่หลังกล้อง
คือมันชิลเกิน
คือรายการเราอ่ะมีคำถาม
อืม
ก็คือจะเป็นคำถามที่เราจะถามแขกรับเชิญทุกคน
อืม
แล้วคือแต่ละคนอ่ะตอบไม่เหมือนกันเลยซึ่งเราเซอร์ไพรส์มากฉันอยากถามว่าคำถามแรกคือมื้อที่สุดของเธอคือมื้อไหน
เหมือนผ้ามือที่สูงที่สุดคำนี้มึงไปเอามาจากไหน มื้อที่สุขที่สุดเหรอพี่เอาเป็นคำถามแบบที่แบบ
เออ
ง่ายนะบางทีเราจะคิดได้แต่เราจะคิดนานเพราะว่า
เออ เออใช่
มันจะมีความสุขหลายๆครั้ง
อืม
แต่ถ้าเอาสุขจริงๆแบบอันนี้ก็เคยได้พูดรายการอื่นไปแล้วแต่ว่าอยากเล่าอีกรอบว่าคิดถึงมื้อที่มีปลาทูตัวเดียวกับคุณแม่แบบทำงานมาเหนื่อยๆแล้วแบบคือบ้านมีหนี้สินเนาะแต่กลับมาบ้านอ่ะยังมีข้าวได้กินอ่ะ
อืม
ปลาทูหนึ่งตัวกิ
อุ๊ย
นคนละข้างกับแม่ก็มีความสุขเพราะว่า ช่วงนั้นเครียดกันมากหนูไม่มีเงินไปโรงเรียน
อืม
ก็ต้องไปกินข้าวอาหารกลางวันที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายก็ยังมีอะไรให้กินที่บ้านแล้วก็แม่เขาก็จะพูดว่า กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอ่ะอร่อยเนาะอิ่มเนาะทั้งที่มันเป็นปลาทูตัวเดียวไม่รู้ว่ามันเป็นแบบคำถามมันเป็นคำพูดที่แบบหลอกเด็กหรือเปล่า
อืม อืม อืม
แต่หนูก็มีความสุขที่ได้กินข้าวกับคุณแม่
อุ๊ยน่ารักอ่ะ
แล้ว ความสุขมันเล็กมากพี่นุ่นแค่แบบ แม่ เขาเรียกอะไรแม่จกปลาทูแกะปลาทูให้แล้วก็ขยำด้วยมือของเขาแล้วก็ใส่น้ำปลา
แกะปลาทูให้ คลุกข้าว อุ๊ยน่ารักนะ
ซอยหอมนิดหน่อยอะไรเงี้ย
แกน่ารักนะมันเป็นภาพที่น่ารักนะ
ใช่
ฉันอยากไปนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วแย่งปลาทูแกกิน
โหมีแค่ตัวเดียวยังมาแย่งหนูหรออ๋อแล้วก็
ฉันหนูชอบกินปลาทูมากเพราะว่าหนูสามารถกินทุกส่วนเลยในทุกส่วนขนาดนี้คือปากตาหน้าหัวคือหนูกินได้ท้องเนี่ยหนูโคตรชอบกินเลย
อืม อืม อืม
part แปลกๆคือชอบกินมาก
ฉันไม่ชอบกินข้างในปลาทูที่มันจะเหมือนไข่ไข่ขมๆอ่ะ
โคตรชอบอะพี่นุ่นรู้ปะคือถ้าเกิดแม่วางปลาทูไว้ที่โต๊ะหนูก็จะจกตรงนั้นก่อนเลยบางทีมันเป็นขี้บ้างเป็นไข่บ้าง
ใช่ป่ะมันคือไข่ปลาทูป่ะ อืม
แต่ว่ามือที่สุขที่สุดผ่านไปแล้วมันมีคำถามหนึ่งที่ยากกว่าอีก มือที่ทุกข์ที่สุด
หลายคนฟังอาจจะตลกเพราะหนูก็ตลกตัวเองแต่หนูไม่รู้ว่าหนูเศร้าอะไร
อืม
ขอก่อนหนึ่งคำมันอร่อย
อร่อยจริงร้านเนี้ยคือที่ the best
จำได้เลยช่วงนั้นเป็นเดือนกุมภาพันธ์
อืม
เนี่ยมันจะมีเทศกาลหลักๆเลยคือวาเลนไทน์
วาเลนไทน์ อ๋อเข้าใจละ
ไม่แต่เราไม่ได้เศร้ากับผู้ชาย
อืม
เราเศร้าในเรื่องความน้อยเนื้อต่ำใจของตัวเอง
ว่า
ทำไมเราถึงไม่มีแฟนในวันวาเลนไทน์วันนั้นหนูออกไปกินข้าวนอกบ้าน
อ่า
คนเดียวแล้วไม่รู้ทำไมถึงต้องเป็นวันที่อยากจะไป
โอ้ย
ไม่รู้ทำไมว่าวันนั้นถึงต้องอยากไปกินข้าวนอกบ้านคนเดียว
อืม
อาจจะไปทำงานมาแล้วก็แวะห้างนี้มั้งไปนั่งกินอาหารญี่ปุ่น
เออ เออ
ทุกคนมาเป็นคู่หมดเลยแล้วมีดอกไม้แทบทุกโต๊ะเหมือนเขาซื้อมาให้กันอะไรเงี้ยเนาะคือบรรยากาศของวันวาเลนไทน์ก็จะเป็นอบอวลไปด้วยความรักอ่ะ
เออ เออ
กูแบบกินข้าวคนเดียวแล้วมองคนอื่นแล้วถามตัวเองว่าทำไมชีวิตหนูอะ
อืม
ถึงไม่มีแฟน ที่อยู่กับหนูได้ยาวนาน
อืม
ทำไมไม่มีใครที่อยากจะเข้ามาจริงจังกับหนูหนูคิด
อืม
ประมวลไต่ตองในหัวตัวเองแล้วกลายเป็นว่าอาหารมื้อนั้นน่ะหนูต้องโทรหาเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศแล้วถามว่ามึงทำอะไรแล้วกินไปร้องไห้ไปเพื่อน
อ่า อุ้ย
หนูกินไปหนึ่งคำแล้วหนูว่ามึงกูอย่างเงี้ยคือมันพอมันเป็นเทศกาลอ่ะ
อ่า
มันเลยเป็นบ้าไปด้วยเลยมั้งพี่นุ่นแล้วหนู
เข้าใจ
แล้วเพื่อนก็แบบคอยปลอบว่ามึงไม่เป็นไรแต่เพื่อนมีแฟนแล้วนะ
อืมแต่รู้ป่าวว่าคนที่อยู่คนเดียวอ่ะคนที่อยู่คนเดียวได้เก่งกว่าคนที่มีคู่นะ
ยังไงคะ
ในความรู้สึกฉันนะ
ค่ะ
เพราะเขาต้องรักตัวเองมากพอจนรู้สึกว่า คนที่เข้ามาไม่ใช่เข้ามาเปลี่ยนเขาหรือเข้ามาเติมเต็มเขาอะ
อืม อืม
คือเขาจะไม่ please คนที่เข้ามาหรือนึกออกปะ
อืม อืม
ถ้าเข้ากันไม่ได้ก็คือแยก
อืมสุดท้ายก็ วันวาเลนไทน์ก็อยู่บ้านค่ะ อย่าเป็นสารแหกกินข้าวนอกบ้าน
จบอยากถามว่าเมนูเดียวถ้าสมมุติว่าให้เลือกกินเมนูเดียวตลอดชีวิตแบบทุกมื้อแบบกินได้ทั้งชีวิตนี้อะแกจะเลือกกินเมนูอะไร
โอเค หนูนึกได้เลยแต่มันจะเป็นหลายอย่างที่วาไรตี้มากๆขอเรียบเรียงคำก่อน
คือ อุ๊ยเป็นเมนูใหม่ที่คิดขึ้นมาเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> เป็นสิ่งที่หนูสั่งบ่อยมาก
คือ
ผัดกะเพราหมูสับแบบคลุก
อ่า
บวกกากหมู
อ่า
ใส่ไข่เจียวแล้วมีแหนมกับปลากระป๋องข้างๆนั่นคือสิ่งที่หนูสั่งบ่อยเวลาหนูไม่รู้จะกินอะไร
แล้วร้านที่เขาให้มึงสั่งอ่ะเขาคิดมึงเท่าไหร่
คือในร้านมันมีบวกบวกบวกให้บวกใส่แอดเพิ่มได้ง่ายพี่นุ่น
อ๋อ แกชอบกินแปลกมากเลยอ่ะ
ไม่แปลกทั้งหมดมันคือสิ่งที่กินง่ายๆมากไข่เจียวปลากระป๋องคือหนูชอบหรือจะแอดหมูยอเพิ่มมาได้คือหนูชอบเป็นเด็กไงคือด้วยความเป็นเด็กก็จะชอบกินอะไรอย่างงี้ข้าวคลุกปลาทูอะไรเงี้ยก็ชอบมาก
อ่า อ่า คำถามต่อมานะคะเมนูที่แปลกที่สุดที่คิดว่าคนอื่นอ่ะเขาคิดว่าแปลกแต่เราอ่ะชอบ
หนูเป็นคนกินแปลกหลายอย่างหมายถึงว่าวิธีการกินนะแปลก
อ่าแปลก
ข้าวหลามจิ้มนมข้น
อันนี้แปลกจริงละ อร่อยเหรอ
อันนี้ก็กินได้
ตูนอร่อยเหรอถามจริง
อร่อยมากคือหนูเป็นคนชอบกินนมข้นตามมะลิคือที่บ้านอ่ะเขาจะกินกาแฟกันใช่ปะ
ๆอ่า
แล้วแม่อ่ะหนูก็อยากกินกาแฟแบบแม่แม่เขาก็เลยจะทำการแบบหลอกว่าสิ่งนี้คือกาแฟโดยการเอานมข้นไปชงกับน้ำร้อน
อ่า อืม
แล้วข้างบ้านอ่ะตอนเด็กๆอ่ะข้างบ้านเขาขายข้าวหลามพอดี <laughs> เป็นอะไรอย่างงี้ข้างบ้านขายข้าวหลามก็เลยจะได้กินข้าวหลามจิ้มกับนมข้นไม่ก็นมข้นร้อนเงี้ยบ่อยเพราะชอบกินติดหวานอร่อยมากมันนัวมันนุ่มคือด้วยความข้าวหลามมันเค็มจากกะทิ
อ่า อร่อยไหม อืม
บวกกับนมข้นที่หวานมันหอมอีสัตว์ the best ของหวานในชีวิตอะวิธีการกินที่แปลกๆอีกอย่างคือชอบใส่น้ำแข็งในก๋วยเตี๋ยว
น้ำแข็งเอาน้ำแข็งใส่ก๋วยเตี๋ยว
ใช่เมื่อก่อนนะจะชอบใส่มากให้มันเย็นแต่เดี๋ยวนี้หนูมีการฝึกแล้วว่าหนูต้องกินของร้อนให้เป็นเพราะหนูบ้าคลั่งหม่าล่ามากอุ๊ยน่าจะชวนไปกินหม่าล่า
จบ
บ้าคลั่งหม่าล่ามากเลยต้องฝึกเพราะเมื่อก่อนอ่ะเป็นคนที่กินเผ็ดกับร้อนนะบวกกันไม่ได้ทรมานใจจะขาดร้อนเหงื่อแตกอยากตบคนน่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวนี้ก็เลยเก
ดีขึ้น่เก่งขึ้น
งมากขึ้น ก็เลยไม่ต้องเอาน้ำแข็งใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วแต่เมื่อก่อนตอนเด็กรู้สึกว่าก็มีความแปลกอยู่แล้วก็
อืม ไม่อยู่
<laughs> แปลกมากใช่ไหม
แปลกต่อมาคำถามต่อมาอะไรที่ไม่เคยกินไม่คิดจะกินหรือว่าเคยกินแล้วแต่ไม่คิดจะกินอีก
ไม่เอาผลไม้เนาะ
เออ
ก็ตอบได้เลยว่าเนื้อจระเข้
อยู่แล้วปะ
คือเนื้อจระเข้อะ
มันไม่ได้น่ากินเลยป่ะ
มันก็มีในหลากหลายร้านอาหารนะ
อ่า
ว่าเป็นอาหารป่าใช่ไหม
อ่า
คนหลายคนก็บอกว่า อร่อยนุ่มเหมือนไก่แน่นเหมือนไก่แล้วเวลาไปข้าวสารอะ
อ่า อืม อืม
มันจะมีร้านจระเข้ขายด้วยมึงแล้วเป็นตัวเป็นๆอยู่อย่างเงี้ยกูต้องเดินหลบอ่ะเพราะกูกลัวมากมันอ้าปากอ่ะแล้วมันอ้าปากไม่พอพี่นุ่น
มันเป็นอยู่เลยเหรอ
นึกภาพตามนะหัว เป็น
ว้าย
หัวมันอ้าปากแล้วเป็นหนังสีดำๆใช่ปะแต่ตรงตัวเป็นกระดูกทั้งหมดแล้วมีเนื้อขาวๆติดแล้วมันอ้าไข่ด้วยนะเป็นจิ้งจกเลยอ่ะน่าสงสารมากแต่ก็ไม่กล้ามองกลัว
น่าสงสารอ่ะ เข้าใจ
ถ้าวันใดวันหนึ่งหนูไปเที่ยวข้าวสารแล้วหนูเมามากๆและอีมิกแอบไปซื้อเนื้อจระเข้มาให้กิน
อ่า อ่า
หนูจะโกรธยันตายแล้วจะจำไปยันตาย
ก็อันนี้ไง
จบ
เนื้อจระเข้
อร่อยมากขอสั่งหนึ่งจาน
<laughs> แล้วมีไหมเมนูที่ยังไม่เคยกิน แล้วอยากลองกิน
หนูไปช่วงมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นสาย healthy
อ่า
พอเป็นสาย healthy เนี่ยเขาต้องกินผักผลไม้เยอะๆแต่ฉันเป็นคนไม่กินผลไม้ใช่ไหม
อ่า อ่า
เลยพยายามกินผักเยอะๆแล้วก็เพื่อเลื่อนคือ
อ่า
ไลฟ์สไตล์ของสาว healthy เนี่ยเขาจะกินสมูทตี้
อ่า
ฉันอยากเป็นคนที่กินสมูทตี้ได้กินเป็นคนกินสมูทตี้ได้ในที่นี้คือคลิปใน
อืม
TikTok เวลาเขาเห็นอะไรในตู้เย็นเขาจะเอามาใส่หมดเลย
อ่า
ใส่แล้วปั่นรวมกันทีเดียว
อ่า
คือฉันรู้สึกว่า มันไม่ใช่อ่ะ
อืม
มันดู mix เกินไปอ่ะแต่ว่าอยากกิน
แรนดอมเกิน
มัน random มากแต่อยากกินได้อยากกินได้อยากลอง
แต่อยากลอง
เพราะเวลากินอ่ะก็จะกินน้ำหนึ่งอย่างเช่น
อืม
celery ก็ celery ไปเลย
อ่า
สตรอเบอรี่ก็สตรอเบอรี่ไปเลยอะไรเงี้ย
ไม่มิก
ไม่มี
กินอะไรก็ได้
อีกคำถามหนึ่ง คือแกจำได้ไหมว่ามื้อที่แพงที่สุดที่แกเคยกินอ่ะคือมื้อไหน
จำได้ จำได้มากจำได้ดี
เท่าไหร่กี่บาท
วันนั้นเป็นวันวาเลนไทน์
อ่าวาเลนไทน์อีกแล้ว
อยู่ในคลิปพี่นัทเลย
อืม
สี่คนสี่คู่8คน วันนั้นหมดไปแบบเยอะมาก
อ่า
60,000 บาท
อีนัทเขากินแพงเนาะอยากให้เขามาออกรายการวะอยากรู้ว่าแพงที่สุดของเขากี่บาท
มึงรู้ไหมคือร้านอะไรไม่รวมไม่มีค่าเหล้าเลยนะเขาไม่ได้ดื่มเหล้าเลย
วาโซ
Yeah รู้ได้ไง
ฉันรู้ว่าแกไป
นั่นแหละก็รู้สึกว่าเป็นมื้อที่แพงที่สุดเพราะ
เพราะว่า
ผู้ชายไม่จ่ายให้กูจ่ายให้
จบ
ไม่เป็นไรเราโตกว่าเราจ่ายได้อยู่แล้วเราทำงานเราเก่งกว่า
อยู่แล้วปะ
เราก็มี mindset ใหม่ๆ
แล้วอยากรู้ว่ามื้อที่ถูกที่สุดคือกี่บาท
โอ้ยพี่นุ่น
ไม่ต้องใช้เงินเลยก็มี
ไม่ใช่หาเงินก็เช่นมือเนี่ย
จริงแต่มื้อที่แพงที่สุดของฉันอะมื้อนี้ฉันว่า
เอาคิดซะว่าเป็นมื้อที่ลำบากแล้วกันเนาะที่หนูจะตอบตอนเนี้ย
เออลำบากที่สุด
ลำบากที่สุดกว่าจะได้กินน่ะ
อืม
คือเรียนมหาลัยจะได้เงินน้อยมากอาทิตย์ละ500 บาทสำหรับหนูน้อยมากๆก็ต้องเจียดเป็นวันละ100
อืม
100 100 100มันก็จะเป็นช่วงที่หนูจะต้องซื้อแบบข้าวหอมมะลิที่เป็นชั้นน่ะที่ใส่ถุงอ่ะ
อืม อ่า
7 บาทเข้าใจปะ
ทุกคนต้องเคยกินข้าวหอมมะลิในตลาดอ่ะเออ
ข้าวถ้วยอ่ะข้าวถ้วยอ่ะ 7 บาท7 บาทจะได้ 2 ชั้นหนูจะพยายามแบ่งให้ได้2มื้อ
ถุงละ 7 บาท อ่า
ใน1ถุง7 บาท
มันถุงใหญ่มากเลยนะ7บาท
ถ้วยหนึ่งอ่ะเนาะ 2ถ้วย3ถ้วยมันใส่ไปแล้วทีนี้ก็จะซื้อหมูปิ้ง3ไม้มาละ7
อ่า
บาท3ไม้21 บาทน้ำอีก1ขวด ทรมานมาก
อย่าร้อง
ไม่หรอกรู้สึกว่ามันแบบเราเก่งที่ผ่านมาได้อะ
เออ challenge มาก
น้ำอีก1 ขวดก็คือแบบ10
อืม
บาทอะไรเงี้ย7 บาท10 บาท
แกเล่าแล้วเหมือนอะไรรู้ปะเหมือนรายการในนั้นอะโกริโกะเกมกึ๋ยอะ
อะไร พยายามเนาะ challenge
อีที่อยู่ใน island อยู่ในเกาะแล้วแบบพยายามใช้เงินเท่านี้เท่านี้อะเหมือนกันเลย
เออ เออ แล้วก็ถ้าเกิดอยากซดน้ำหน่อยๆก็ต้องมีมาม่า1 ห่อ
อ๋อ
ทีนี้มันก็เป็นมื้ออาหารของหนูได้ละ
เลิศเก
ใน1 วันที่หนูพยายามให้ไม่เกินงบ40
ิน
บาทเพราะมันต้องมีค่า
อุ้ยแกเลิศอ่ะ
รถไปเรียนไปอะไรด้วยนั่นแหละ
แกเลิศ
ก็รู้สึกว่าลำบากแต่ก็ผ่านมาได้ก็ happy ชีวิตสุขสันต์ happy ค่ะ
อืม ต่อไปคำถามต่อไปคือถ้าเปรียบตัวเองเป็นเมนูเมนูใดเมนูหนึ่งจะจินตนาการขึ้นมาใหม่ก็ได้หรือว่าเป็นเมนูที่มีอยู่แล้วก็ได้เธอเปรียบตัวเองเป็นเมนูอะไร
อืม อืม Oh my god โอเคหนูนึกได้ละ
อ่า
เครปญี่ปุ่น
อืม
ใส่ ครีมกล้วย
อืม
ชอบครีมกล้วยมากใส่ครีมกล้วย
อ่า
โรยหมูหยองและฝอยทอง
อ่า อ่า
บีบซอสพริก
อ่า
แล้วก็พับบอกเขาว่าเอากรอบๆเอา
อ่า
ใช่ไหมวิธีการกินจะกินอย่างนี้จริงข้างนอกก่อน
อ่า
ค่อยๆเรียนรู้ชีวิตหนูเปรียบเสมือนชีวิตหนูเนาะ
อ่า อ่าอ่า
กินข้างนอกก็ชีวิตจะกรอบกรอบ crunchy อู้สู้ซ่าเหมือนชีวิตหนู
เออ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 
กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆจะลิ้มรสความหวานของกล้วยหอม
เออ
มีสีสันของแบบฝอยทอืง
อ ม
และความแบบเคี้ยวๆของหมูหยอง
แปลกชิบหาย
แล้วก็ดูดีเผ็ดขึ้นมาจากซอสพริก
อื
แต่พอคำสุดท้ายนั้นตรง
ม
part ที่อร่อยที่สุดของเครปอะคือตอนสุดท้ายตรงตูดอะ
มันจะมาไหลที่สุด
ตรงตูดอะนั่นแหละคือชีวิตของหนู
อุ๊ยกินครีมกล้วยกับซอสพริกอะ
เริ่มไหมเริ่มไหม อร่อยนะเว้ย
ไม่ขอเริ่มเลยได้ไหมแปลก
ไม่แปลกชีวิตหนูก็แปลกพี่นุ่น
ไม่แกเป็นคนแบบมีเอกลักษณ์
อืม
เพราะมีความคิดที่แบบแปลกแตกต่างเขาเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์
อืม
แต่ว่าการเป็นความเป็นอยู่ไม่ได้แปลกขนาดนั้นมันจะมีแบบคนตัวพ่อตัวแม่อินดี้อะที่จะต้องแบบพยายามทำให้ตัวเองอินดี้แบบ
อืม อืมอืม
ดูเท่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมเข้าใจเขาถึงง่ายว่าไง
เออ ใช่แต่แกอะคือไม่ใช่แบบนั้นไงไม่ได้
หนูเข้าถึงง่าย อืม
act เท่แต่มันเท่ที่แบบรสนิย
อืม พี่ครับ
ม <laughs> โอเคคำถามสุดท้ายก่อนปิดรายการ
อุ้ยทำเยอะมากอันเนี้ย
สุดท้ายละถ้าเปรียบตัวเองเป็นรสชาติรสชาติหนึ่งเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม แค่รสชาติเดียวใช่ไหม
เปรียบตัวเองเป็นรสชาติอะไรรสเดียว
หนูว่าหนูเปลี่ยนเป็นรสหวาน
อีกละ
เพราะว่า
ทุกคนเซอร์ไพรส์กูหมดอีตูนไม่ใช่รสหวานเลยถ้าเป็นแบบถ้าแบบมองภายนอกอ่ะ
อืม
แกเป็นทำไมแกถึงเป็นรสหวาน
จริงๆหนูมีความเป็นอ่อนโยนและบอบบางลึกๆข้างในภายในจิตใจนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
รสหวานนะถ้ามันหวานมากเกินไปบางคนก็ไม่ชอบ
อืม
แต่มันก็จะเข้าถึงง่ายสำหรับคนทั่วไปเนาะรสหวานแต่หนูรู้สึกว่าหนูอะพยายามเสนอตัวตนให้ดูกล้าโลกดูแข็งแกร่งแต่จริงๆแล้วอะหนูบอบบาง
อืม อืม อุ้ยแกเหมือนอะไรรู้ปะ
หวานหวานเป็นผู้หญิงหวานหวานอะไรอย่างงี้แหละมั้ง อะไรคะ
ถ้าแกบอกว่าแกหวานอะฉันรู้สึกว่าแกเหมือนน้ำอัดลม
อืมไงคะ
ที่แบบมันหวานหวานซ่าๆมันไม่ได้หวานแบบหวานหวานหวานจ่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเป็นน้ำอัดลมหวานหวาน
อืมก็อาจจะ หวานซ่าเนาะ
อืมหวานซ่า ขอบคุณคุณพี่ลูกตูนมากนะคะที่มากินเป็นเพื่อนวันนี
ขอบคุณแม่นุ่นมากอันนี้ วัน้นี้ขอเล่าอะไรพูดอย่างหนึ่งให้ฟัง
ว่า
ในฐานะที่แบบว่าดิฉันไม่ค่อยแบบหวานใส่พี่นุ่นสักเท่าไหร่อยากเป็นรสหวานเนี่ยวันนี้
อุ๊ยตื่นเต้นละ
ขอบคุณพี่นุ่นสำหรับทุกๆอย่างที่พาหนู เข้ามาในวงการแล้วก็ทำให้ยอดคลิปของเราทั้งสองคนอ่ะมันปังตลอดมาตั้งแต่ปีแรกที่หนูเริ่มทำ
อุ๊ย
YouTube ที่พี่นุ่นเล็งเห็นและชวนหนูไปทำด้วยหนูเป็นแบบ LGBTQ คนแรกที่แบบหนูกล้าพูดเลยว่าเป็นแบบเด็ก LGBTQ รุ่นแรกๆเลยที่พี่นุ่นอ่ะเอ็นดู
ใช่
และรักและห่วงใยเสมอมา
ใช่คนแรกเลย ไม่ใช่รุ่นแรกๆ จะบอกว่าเป็นคนแรกเลยที่รักและเอ็นดู
หนู
เพราะว่าแกมีความเป็นเด็ก แต่ว่าคือถ้าเห็นในสื่ออะทุกคนจะเห็นว่าแบบเอ้ยยายตูนแบบกระโชกโฮกฮากห้าวๆเสียงดังๆอะไรเงี้ย แต่จริงๆอะตัวจริงน้องอะไม่ได้ก้าวร้าวเลย แล้วฉันอะพูดตลอดว่าตัวจริงยายตูนสุภาพมาก และสะอาดกว่าฉันอีก
แม่
อาบน้ำ
ก็เกินไป
สระผม
แต่มันก็ไม่อาบเกินพี่นุ่น
นะ ฮะ
ตอนเช้าเวียดนาม
ฮะฉันไม่อาบน้ำเช้าอยู่แล้ว ทุกคนรู้แฟนคลับรู้
แต่มันใช้ชีวิตทั้งวันไง
ไม่อาบน้ำเช้าเฉยๆ แต่ตอนกลางคืนอาบ
นั่นแหละจะขอบคุณพี่นุ่นแล้วก็ดีใจที่ยังเป็นเพื่อนกันมาตลอดตั้งแต่หนูทำงานตรงนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างจริงๆชอบกินมาก
อุ้ย แก อย่าโอเคก็คลิปนี้นะคะ เปิดตัวแฟนใหม่
กูได้กินไก่ทองทุกวันแน่เลย
ว่าครับ พี่เลี้ยงเองครับ
ขอบคุณครับป้าป๋า
ได้ดิ ถ้าใครที่อยากดูนุ่นนะคะ ไปทำอะไรกับตูนอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้เลย แต่ว่ารับรองว่ามีอะไรสนุกสนุกร่วมกันอีกแน่นอน
หนึ่งสิ่งที่หนูอยากทำกับพี่นุ่นมากๆเลยนะก่อนตายอ่ะ
คือ
คือ list ไว้เลยนะไปโคเชล่าด้วยกัน
จบ
เหมือนจะไม่ได้ไปแล้ว
ได้ไปแน่นอน
<laughs> ไม่เหมือนมีดวงจะไม่ได้ไปแล้ว
อันเนี้ยได้ไปแน่นอนลงดาบละฉันอยากให้แกได้วีซ่าแล้วเร็วๆ
หรอ แกไปโกงสถานทูตให้ฉันสิ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ อิ่มแล้ว ขอตัวไปจ่ายตังค์แล้วก็ bye bye ส่วน EP หน้าจะเป็นใครนะคะ ก็ติดตามกันนะจ๊ะ แล้วก็คลิปนี้ขอบคุณไก่ทองมากๆนะคะ อร่อยสุดๆ อร่อยแบบอร่อย โอเค
อร่อยมาก
ก็สำหรับแค่วันนี้ก็แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา ย
See you next time.